ที่ทุกคนเห็นก็เป็นขนมจากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันครับ เนื้อขนมจากนะครับ ทุกคนแบบนี้เลย นี่นะครับ ทุกคนเนื้อขนมจากจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างร้านขนมจากก็มีน้ำมะพร้าวด้วยนะทุกคนเนี่ย นี่ครับ ร้านนี้อยู่ในวัดสมานนะครับ อยู่ข้างถนนแบบนี้เลยเข้ามาก็เจอเลยครับ